ค่ะสวัสดีค่ะท่านผู้ชม FC ทุกท่านยินดีต้อนรับเข้าสู่ ช่องเจนางนำโชคนะคะท่านผู้ชมคะมื้อนี้แอดจะพาไปติดตามตัวเลขแนวทาง ของอาจารย์วีระ สมุทรปราการนะคะ อาจารย์วีระสมุทรปราการเพิ่นบอกว่า จะบอกบนสูตรบนอย่างเดียวนะคะ สำหรับมือวันที่ 16 มีนาคม 2565 งวดที่แล้ว เพิ่นบอกเน้น7นะคะ มันไปขึ้นบนนะคะเอ้ยไปขึ้นไปลงล่างนะคะท่านผู้ชมค่ะบ่ผิดไปลงล่างล่างเพิ่นก็ให้7แต่ว่าไล่ตูบ่ถึงนะคะ เพิ่นไปตัดศูนย์ออกมันก็เลยได้แต่หลัก7ผู้ใดวิ่งก็คือ7เขานะคะท่านผู้ชมค่ะ สำหรับมื้อนี้เพิ่นสิว่าจังไดไปฟังนำกันค่ะท่านผู้ชมค่ะเดี๋ยวเอ็ดจะโทรหา อาจารย์วีระตอนนี้นะคะท่านผู้ชมค่ะ ฟังนำกันค่ะ ค่ะอาจารย์สวัสดีค่ะ
ฮัลโหล ครับสวัสดีครับสวัสดีเช่นกันครับ
ค่ะ ค่ะอาจารย์ค่ะ บนอย่างเดียวใช่ไหมคะอาจารย์
ครับรอบนี้เอาบนอย่างเดียว
ค่ะ
FC จะกันล่างไว้ก็ได้แต่ว่า ไม่ผิดกติกาไว้นะแต่เน้นบน
<laughs> ค่ะ
เน้นบน
เน้นบนอย่างเดียวนะคะอาจารย์
บนอย่างเดียว
ค่ะ อาจารย์ทางสมุทรปราการฝนตกไหม
ไม่ตกมันครึ้มๆอ่ะแต่ไม่ตกครับ
เอ้าเหรอ อยู่ทาง
ร้อนไม่
ค่ะทางจังทางอำเภอสว่างแดนดินตก ฝนตกเมื่อคืนก็ตกตอนประมาณตี
อ๋อ
2:30วันนี้ก็ตกเป็นบางพื้นที่ ค่ะ
ฝน ต่างจังหวัดจะตกแล้วก็จะมีลมแรงอะนะ
ใช่ค่ะ ลมแรงมากเลยค่ะ เสียหายเยอะเหมือนกันบางที่
บางทียกหลังคาไปเลยเห็นตามรูปทำอะไร
ค่ะ ค่ะ
ลมหน้านี่มันจะแรง
ใช่ค่ะ
แล้วเอาบนอย่างเดียวแล้วเลขหลักเขียนได้ยัง
ยังค่ะอาจารย์คะเลขหลัก
ครับเลขหลักมาอยู่แล้วเลขหลักอ่ะ
เลขหลัก
เลขหลักมันมาทุกงวดนะงวดที่แล้วก็มา
ค่ะ
ห้านะ
ค่ะ
อ่ะเป็นเลขหลักมีห้าตัว1 2 3 4 5เนี่ยมาอยู่แล้ว
หนึ่งสองสามสี่ห้า ค่ะ
วงกลมห้านะวงกลมห้าไว้
ค่ะ
มาอยู่แล้วบนอ่ะ
โอ้ชอบห้า
ครับห้าเลขวิ่งนะเลขวิ่ง
วิ่ง
9กับ0เน้น 0นะ
เก้ากับ เก้ากับศูนย์เน้นศูนย์ค่ะ
อาจารย์จับคู่นะ
ค่ะ
จับคู่เอา10
10
20 20
20
30
30
40
40
50แค่นี้แหละให้ชุดวงกลม 50
50 ค่ะ ค่ะ
นะ จน97 FC ชอบก็จับใส่เอา9อาจารย์ชอบ0จับแค่0นะมันจะเยอะเนาะจะไม่งง
ค่ะ 9 ก็ 19 29ใช่ไหมคะอาจารย์29
เขียนหลักร้อยด้วยหลัก
39 49 59โอเคหลักร้อยอะไรคะอาจารย์หลักร้อย
เขียน
สาม
9 9เขียนไปแล้วใช่ไหม
ค่ะสามตัวบน
3หลักร้อยหลักร้อยเขียนไปเลยหลักร้อย
เอาหลักร้อยค่ะหลักร้อย
หลักร้อยก่อน
ค่ะ
1 1 2
12
4 5 7 8
12 4 5 7 8ใช่ไหมคะอาจารย์
ครับครับวงกลมหนึ่งไว้ครับวงกลมหนึ่ง
วงกลมหนึ่งเนาะ
นี่ชอบส่วนตัวเนอร์หนึ่ง
ค่ะ
<laughs> ชอบส่วนตัวแต่มันมาเยอะล่ะ
<laughs> ค่ะเลขหลักร้อยอาจารย์เข้าทุกครั้ง
ร้อยเนี่ย หลักร้อยแล้วก็เลขหลัก บนน่ะมาอยู่แล้วแต่จับไม่ถูกแล้วแต่หาตัวมาใส่เลขเด่นๆมาใส่นะได้
ค่ะ
หมดนะ
ค่ะ
อันนี้เลขก็โดนโต๊ะโดนเต็งเนี่ยนะแต่อาจารย์ชอบ0กับ9นะเอา0เป็นหลัก
ค่ะ
ก็เลยจับ0ใส่
ค่ะ
สามตัวนะทีเนี้ย
ค่ะ
อาจารย์จับไม่แค่2ชุดพอ150กับ159พอ
150กับ159นะคะอาจารย์
แค่นี้แค่2ชุดพอ
ค่ะ
ส่วน6บางทีมันจะสไลด์ไป6ก็เอา6ใส่ก็ได้
โอ
60
้
69แบบแต่อาจารย์ไม่ชอบ
ค่ะ
ชอบ5เพราะสูตรเรามี5นะ
อืมค่ะอาจารย์คะ
ก็คือ59 50พอก็159 150ส่วนหลักร้อยนี่มั่นใจ 100% เนี่ยแต่หนึ่งเนี่ย มั่นใจอาจารย์ก็มั่นใจหลักร้อยนะ
อืม
มั่นใจมากวันนี้นะเพราะมันตรงกันหลายสูตร
จาก โอ้ค่ะอาจารย์
ผมคงไม่พลาดหรอกหลักร้อยอ่ะ
หลักร้อยหนึ่งแน่นอนเนาะอาจารย์เนาะ
ครับหนึ่ง
ค่ะอาจารย์คะขอทบทวนเลขอาจารย์นะคะบนอย่างเดียว
ครับครับ
เลขหลักมี1 2 3 4 5อาจารย์เน้นไปที่5นะคะ แล้วก็วิ่งบนของอาจารย์คือ9กับ0จับคู่10
ครับ
20 30 40 50เน้นวงกลมที่50นะคะอาจารย์ แล้วก็
50อีกตัว
ค่ะ9ก็มี19
5
29 39 49 59 หลักร้อยของอาจารย์มี1 2 3เอ้ย1 2 4 5 7 8อาจารย์เน้นที่1นะคะ
ครับ
3ตัวบนของอาจารย์มี510กับ5เอ้ย150กับ159ขออภัยค่ะ
กับ 159
ค่ะ
แค่นั้นแหละ
150 159อาจารย์เน้นทั้งสองตัวนะคะอาจารย์
เน้นทั้งสองตัวแหละเพราะมันมีแค่สองชุดเอง
ค่ะ อ๋อค่ะ เลขของอาจารย์100 ตัว
หลักร้อยมีหก หลักร้อยมี6ตัวนะมี1 2 4 5 7 8นะ
ค่ะ1 2 4 5 7 8ค่ะอาจารย์ค่ะ ค่ะ เลขหลักนี้ไม่พลาดใช่ไหมคะอาจารย์
มาอยู่
งวด
ไม่พลาดเลยทุกงวดนะ
งวดที่แล้วก็5เนาะ
จะมา10หน่วยมาแล้ว งวดที่แล้วก็5งวดนี้ก็อาจารย์ก็มั่นใจ 5ถ้ามันมาอีกตัวก็เป็นหลักร้อยไป
ค่ะ ค่ะ อ๋อค่ะอาจารย์
แต่มาสองตัวจะเป็นหลักร้อย
อืม ค่ะ
ก็แค่นี้แหละให้
ค่ะ
ด้วยใจคิดเต็มที่หลายตลบแล้วลงแค่เนี้ย จะให้โค้งสุดท้ายใกล้ๆก็เหมือนเดิมเพราะคิดได้แค่นี้ก็เลยออกไปเลยเนาะ
ค่ะ ค่ะอาจารย์คะ ค่ะ ตัวเลข
FC จะได้
ค่ะตัวเลขแนวทางของอาจารย์ก็เน้นๆนะคะอาจารย์จับคู่ก็ไม่มากตัวเนาะค่ะอาจารย์เนาะ3ตัวก็มีแค่2ชุดนะคะ
ไว้ ครับครับ ครับ
ก็ ขอกราบขอบพระคุณอาจารย์มากนะคะที่ให้ตัวเลขแนวทางมาให้ ช่องเจ๊นางนำโชคได้เป็นสะพานบุญให้ FC ได้ไปเป็นแนวทางในการเสี่ยงซื้อนะคะอาจารย์คะ
ครับผม
ค่ะขอบพระคุณมากค่ะอาจารย์คะขอให้อาจารย์สุขภาพแข็งแรงนะคะ ร่ำรวยร่ำรวยค่ะอาจารย์ค่ะ
ครับผม เช่นกันขอให้โชคดีครับ
ขอบพระคุณ ค่ะขอบพระคุณมากค่ะอาจารย์คะสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ
ค่ะท่านผู้ชมค่ะตัวเลขแนวทาง บนอย่างเดียวของอาจารย์วีระสมุทรปราการนะคะ อาจารย์วีระสมุทรปราการ เพิ่นมั่นใจเด้ค่ะท่านผู้ชมค่ะงวดนี้เพิ่นบอกว่าเลขหลักของเพิ่นนะ1 2 3 4 5นะ มั่นใจ5เพิ่นบอกว่าให้วงกลมที่5นะคะ แล้วก็ เลขวิ่งบนก็มี9กับ0เพิ่นเน้นไปที่0นะคะท่านผู้ชมค่ะ ส่วนเลขจับคู่ก็มี1 0 2 0 3 0 4 0 5 0อาจารย์ให้วงที่50นะคะ ส่วนหลัก9ก็จะมี1 9 2 9 3 9 4 9 5 9นะคะท่านผู้ชมค่ะ ท่านผู้ชมกับพิจารณา ระวังเก่ากับ0นะคะ ส่วน3ตัวบน3ตัวบนก็มี150กับ159นะคะอาจารย์เน้นทั้ง2ตัวเลยค่ะท่านผู้ชมค่ะ หลักร้อยก็จะมี1 2 4 5 7 8อาจารย์เน้นที่1นะคะ หลักร้อยอาจารย์เน้นที่1เด้อค่ะท่านผู้ชมค่ะ อันนี้คือตัวเลขแนวทางของอาจารย์วีระนะคะ บนอย่างเดียวนะคะ งวดที่แล้วเพิ่นก็เน้น7 7ทั้งบนทั้งล่างก็ปรากฏว่า7เข้าอีหลีค่ะท่านผู้ชมค่ะ เลขวิ่งเพิ่นอาจจะบ่เคยพลาด เพราะฉะนั้นที่เฮาที่พิจารณาตามอาจารย์ต่างๆ ที่แต่ละอาจารย์ที่เพิ่นให้มานะคะ จับตัวเลขตัวเด่นเพิ่นมาชนกันมาใส่กันเนาะค่ะเนาะ ถ้ามันตรงกันและแม่นเลยค่ะท่านผู้ชมค่ะ แม่นแท้บ่พลาดจักเทื่อนะคะ สำหรับตัวเลขแนวทางของอาจารย์วีระในคลิปนี้นะคะ เป็นคลิปของวันที่ 16 มีนาคม 2565 นะคะ แอดก็ขอจบคลิปลงเพียงแค่นี้นะคะ ขอให้ท่านผู้ชมโชคหมานร่ำรวย ถูกหวย ยกช่องไปนำกันเด้อค่ะท่านผู้ชมค่ะ ก็อย่าลืมติดตามกดไลค์กดแชร์ให้แอดในเด้อค่ะท่านผู้ชมค่ะ เพื่อเป็นขวัญกำลังใจ ให้แอดได้ตามตัวเลขแนวทางเด็ดๆดังๆ มาฝากท่านผู้ชมเนาะค่ะเนาะ มองได้เด็ดมองได้ดังมองได้แมนอาจารย์ใดที่เพิ่นคักๆแอดก็โทรนำเพิ่นให้ตลอดเนาะค่ะเนาะเพิ่นก็ใจดีใจดีกับท่านผู้ชมค่ะ เพิ่นก็พยายามที่สิให้เฮาเพิ่นแบ่งปันเพิ่นให้แอดเป็นสะพานบุญเพิ่นแบ่งปันด้วยใจ คืออาจารย์วีระเพิ่นบ่เคยว่า เอานั่นเอานี่บ่เคยว่าสิขอ5 บาท10 บาทบ่เคยจักเทื่อนะคะบ่เคยว่าสิแบ่งปันน้ำใจจั่งซั้นสิแอดบ่มีจักเทื่อค่ะกราบขอบพระคุณอาจารย์วีระหลาย ๆ ที่ให้ด้วยใจอีหลีค่ะท่านผู้ชมค่ะก็ขอให้ท่านผู้ชม FC ทุกท่านได้ถูกหวยนำอาจารย์วีระหลาย ๆ คนเด้อค่ะท่านผู้ชมค่ะได้แล้วก็ไปเฮ็ดบุญ ให้เพิ่นได้พลากุศลนำกันกับเฮาเนาะค่ะเนาะท่านผู้ชมค่ะสำหรับคลิปนี้แอดขอลาท่านผู้ชมไปเพียงแค่นี้เด้อค่ะเด้อขอบพระคุณมากนะคะ ที่เข้ามาติดตามสนับสนุนแอดขอบพระคุณค่ะสวัสดีค่ะ